ไก่ผัดเม็ดมะม่วงทำแบบไหนมาดูกันเลยครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมันประมาณครึ่งกระทะครับ นำไก่ที่หมักลงไปทอด ส่วนอัตราสูตรการหมักไก่ ก็จะแบ่งปันใน EP ต่อไปนะครับ ทอดไก่ด้วยไฟกลาง ทอดให้ไก่สุกประมาณ 80% ครับ หรือภาษาจีนเรียกว่าลาเหยานะ ไก่สุกได้ทีนำไก่มาพักเอาไว้ครับ กระทะร้อนน้ำมันเย็น นำน้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วตักออก กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ นำกระเทียมลงคั่วพอสุก ตามด้วยหอมหัวใหญ่หั่นสไลด์ แครอท และพริกหยวก หากใครไม่มีพริกหยวก ให้ใช้พริกธรรมดาก็ได้นะครับ น้ำสต๊อกไก่ 1 เสี้ยหรือครึ่งกระบวยครับ ซอสผัดอเนกประสงค์จำนวน 5 ช้อนโต๊ะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้อัตราส่วนของซอสผัดอเนกประสงค์ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะครับ น้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ นำผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ นำไก่ที่พักไว้ลงไปผัดรวมกับผักได้เลยครับ ใช้การผัดด้วยไฟแรง ผัดจนซอสซึมเข้าตัวไก่ นำน้ำมันงาลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับ ท้ายด้วยลูกกายี่ ต้นหอมซอย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง พร้อมรับประทานครับ ใครจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือเป็นกับแกล้มก็เหมาะมากๆ ครับ